สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแม่แม่ค่ะ อ่า เริ่มการแสดงแล้วนะคะ แม่แม่ค่ะ
เอาเรื่องของแม่นะคะเดี๋ยว
อันนี้เป็นคิวใหม่นิดนึงนะครับ ก่อนที่จะเป็นแถวหน้ากระดานมาโน้นนะ
สวัสดีค่ะแม่แม่หนึ่งท่านนะคะ สวัสดีค่ะ
อาโบมาโบมือให้แขกนักท่องเที่ยวกันแล้วเดี๋ยวนี้โอ้โหก็หอนหนาวกันเลย เอาเร็ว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 เขาถึงแล้วเรายังไม่ถึงเลย มาหาผมมาหาผมเร็วเร็ว เอาไปแล้วเร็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 ว
สี่แปด พี ที บุญยิ่ง ไอ ดี ไลน์ศูนย์เก้าสองห้าห้าเจ็ดเจ็ดศูนย์สามศูนย์ เริ่มการแสดงแล้วค่ะแม่แม่ค่ะ มาชมการแสดงฝึก วันแรก
หันหน้าหันหน้ามาที่ครับหันหน้า หันหน้าหาท่านประธานเลย
มาตอนไหน
มา
ตรงเส้นนี้ถอยหลังไปใช่ไหม
ว่าซั่นน่ะ
ผมเส้นถอยถอยหลังเลยครับ
มากับยายนวลจากยายนวลไปทางไหนบุ
ทีนี้ถอยหลังมา
ยายนวลใดเจ้านะ
ป้าเออ
ถอยหลังมาครับถอยหลังเลยตรงนะครับไปได้
ได้มาแล้วบ่ถุงทองได้ถุงทองออกฉากแล้วบ่
บ่เด็ต่างทะเลคือกัน
ครับผม
ตอนนี้ก็พอเดินมานะครับตอนนี้จะเป็นท่านประธานเดินลงมาจากเวที
อ่า
ไปเหี่ยวอยู่ทางใด
นะครับพอท่านประธานเดินมาถึงนี่ปุ๊บนะครับประธาน
อยู่ข้างหลังนั่นแหละ
บ่มีหมู่มานำอ่า
มาถึงนี่เนาะ ประธานมาถึงนี่ปั๊บนะครับตัวนี้ไปนู่นเลย
ยูทูบเป็นพวกเป็นกลุ่มบ้านเขาเดะ
เออ เขาก็ไปบ้านเขา
เออเขาก็ไปบ้านเขา
อ่ะประธานมาแล้วปั๊บก็เราโบกไม้ประธานเสร็จ
บ้านศาลาตัวมันหลาย
มันสลาหลายตอนนี้โรคระบาด
ไปนู่นเลยครับประธานมาถึงเราเดินไปนู่น
อาช้างร้อยเลี้ยว
โลกยังอีก
มือเท้าปาก
เดินเลย
บ่
ของกลุ่มอ่านำโชค
เลี้ยวครับเลี้ยวต่อเดินต่อ
โอ้เขามาบ่เนี่ย
อ่า
ยืนให้เป็นหน้ากระดานครับเหมือนกับเท้าควาย
แล้วทีนี้เจ้าของก็มาไกลนำ
เออ
กักโตวอีก
ยืนแบบนี้นะครับสวยสวยครับไปเลยครับ
เออ
เพราะว่าโรคแล้วมันกำลังระบาดตอนนี้
ไปเลยเดินไปเดินไป
อ่า
อ่าเอาไปเลยครับไปเลยตามไปเลยนะครับ อ่าเดินตามไปเลย อ่าไปเลยครับไปเลย เดินตรงไปเลยครับตรงไปตรงไป
เงียบกริบเลย
อ่าจำไว้นะครับนี่หนึ่งรูปแบบ อันนี้ก็หันหน้าไปเลยพอไปถึงจุดปุ๊บนะครับหันหน้าไปทางท่านประธานทั้งหมดเลยนะครับ หันหน้าไปทาง
หันหน้า
เวที
ถึงจุดแล้วอยู่
โอเคครับ
หันหน้ากลับที่อัศจรรย์ครับ
อย่าห้องหลาย
ตอนนี้ก็จะเป็น
ของเอาเอิ
เอ้ยเลย
บรรยากาศ
บแลนมาพี่ของเอาเอิบมันแลนมาพี่นะ
ช้างน้อยเลย เลยลูก
ของเอิบบ่นั่นของ
เออ
ต่อไปก็เป็นพิธีเปิดนะ
บ้าน
บ้าน
ครับผมน้องไอ้เล็กทำไมไกลกันใช่หรอ
บ้านคอยแหละแต่เขาอยู่ศูนย์
ขยับมานิด
อยู่ศูนย์
เออ
ขยับยังไม่ได้เลย คือคืออย่าไปไกลกันมากขนาดนั้น
มันตื่นเต้นไหม
ให้มันอยู่ติด
เออมัน
ขนาดนอนนั่ง
ติดติดกับ
มันเตรียม
เบิ่งยังตื่นเต้นแทน
ช้างพลายนะครับติดติดก็เลย อ่าติดติดไป เออแต่ไกลมันห่างมันไม่สวยนะครับไปติดติดกัน ติดติดให้ติดช้างพลายนะครับไปติดช้างที่นำเราออกมานะครับมันจะสวยนะครับหากว่ามันห่างกันเกินไปจะดูไม่งามนะครับขยับเข้ามาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดนั่นนั่นมาตะปู มีตัวไหนแท่งบอก มีช้างเชือกเล็กเชือกไหนมีชุดทหารอีกนะครับสมัครได้นะครับมันช้างขาดเยอะเลย
อืม อย่าห้องหลาย
อืมชุดทหาร
ในช้างน้อย ช้างช้างน้อยในชุดทั้งหมดนี้นะครับมีช้างเชือกไหนสามารถถือธงได้ ถือธงมามอบให้ท่านประธาน ช้างเชือกไหนครับที่จะออกมาถือธงถือธงครับถือธงออกมาครับเดินออกมา
ดาวมงคลมาบ่ได้
ตัวไหนครับเชือกไหน
ดาวมงคลมาบ่ได้
อ่านะครับที่จะถือธงนะถือธงมอบให้ท่านประธาน
มาอยู่แต่ว่าแสดงบ่ได้เจ้าของเขาไข่
ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว
ระวังซะ
เอาตัวไหนเอาตัวไหน ขอขอตัวเล็กนั่นเลยมา มานะครับน้องบอบุญนะครับอ่าสองนะครับถือธงนะครับถือธงไปมอบให้ท่านประธาน เอาแล้วถือตะขอตะขอไปไหนเขา
อันตีหมาได้ป่ะอัน
อ่า เอาแล้วครับเอายางว่าผิดกับมอบมอบมอบไปมอบตรงนี้เลย
บ่บุญ บ่บุญ
ไปเลยเดินไปเลยเดินไป
บุ๊กหยิบทกเร็วทก บุ๊กหยิบมาเร็ว ส่งให้อ่านนะอ่านไปแล้วต่อเลย
นะครับแล้วก็
ปิดเสียง
อ่าแล้วก็พอประธานมอบเสร็จปุ๊บ
จ้าสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแม่แม่ค่ะ อ่า ยังเป็นช้าง
แล้วก็ตรงนี้นะครับธงที่อยู่บน
ต้อนรับอยู่นะคะแม่
อัฒจันทร์นะครับ ก็จะโบกธงทั้งหมดนะครับ เราจะมีการแจกให้ทั้งหมดนะครับ แล้วก็จะมีธงชาติใหญ่ๆนะครับ จะอยู่บนอัฒจันทร์นะครับ เพื่อโบกสะบัดนะครับ
ใจเย็นค่ะทุกคน บอกหลายๆเอ้ยจะสู้
<laughs>
ท่านผู้ชมตอนนี้ก็ตื่นเต้นจนเว้าหยังบ่ออกแล้ว
อ่านว่าน้ำค้างก็ได้
ทำไมเป็ดไม่ควานไม่มีที่ข้างเนาะมาหลายวันแล้วนะคะเป็นกันหรือเปล่าเนาะแม่ค่ะ คอมเมนต์ให้กับแม่ควานด้วยนะคะ
อาจิตาเจ้าเด็ก
จ้าบ่ได้ให้มันมาใกล้ดอกเพราะว่ามันกัดกำมือนี่น้องเล็ก ของสร้างของนาแซมน่ะ มันเป็นโรคหมดเลย ติดโรค น้าแซมนี่ก็เปื่อย
อืม เป็นคือคนเลยเนาะ
แต่ว่า เออเป็นคือคนเลยมันเป็นโรคติดต่อไง
อืม
แต่ว่ามึงบ่ต้องมาไกลดอก
<laughs> ออกโรงเรียนแล้วบ่
บ่มันทันได้ตกเลย อีกเทอมหนึ่ง
เทอมหนึ่ง
บ่ได้ลูกชายหน่อย
บ่ได้ไปฝึกงานเลย
หายไปวัดจับ
<laughs>
ก่อนแล้ว
มาน้องคือ บ่มีสร้าง
คนก็บ่ค่อยหลายนะ มันเงียบ
สำหรับตรงนี้นะจะมีนักร้องนั่งอยู่บนหลังช้างร้องเพลงนะร้องเป็น Golden Song นักร้องจาก Golden Song จะมาร้องนะเพื่อเป็นเพลง
คอมเมนต์ให้กับแม่ควานได้นะคะหลายคนพากันมา
ปลุกใจของเรา ในความรักชาติของ พี่น้องชาวช้างชาวสุรินทร์นะ
นะแม่ๆนะคะดูบรรยากาศ
นะครับ พอจบแล้วนะครับ ก็ออกฝั่งหมู่บ้านทั้งหมดเลยครับผมเดินไปแถวออกได้เลยครับ
ขวาหันครับขวาหันออกทางหมู่บ้านไปเลย
โยกขอขอขวาหันไปเลยครับผมไปเลยครับผมขอบคุณครับกล่าวด้วยขอบคุณครับ ครับสวยงามมากนะครับฉากต่อไปเตรียมเลยนะครับจะเป็นฉากช่างเมืองนะครับโดโด้นิ้งหน่องนะครับไรมอน
ขวาหันขวาหันออกทางนี้ออกทางนี้หมด
โจ ราชันนะครับน้ำทิพย์สยามไทยไทยสายฟ้า
เดินเป็นแถวออกไป เดินเป็นแถวออกไป
แม็กนัมนะครับออกฝั่งหมู่บ้านทั้งหมดนะครับทั้งสิบเชือกนะครับ
สีส้มกัน
จะเป็นฉากสร้างเมืองนะครับ พอฉากที่หลุดเข้าไปนะครับซาวจบนะครับลั่นออกมาก็จะเป็นฉากสร้างเมืองครับช้างสิบเชือกนะครับ จะมีโดโด้นิ้งหน่องนะครับ ไรมอนโจ
อีกฉากหนึ่งมาครับ
ราชันน้ำทิพย์สยามไทยไทยสายฟ้านะครับและแม็กนัมนะครับเตรียมตัวเลยนะครับเราออกไปแล้วนะครับ
แม่กับแม่ควานได้
เดินเร็วกว่านี้หน่อยนะพี่น้องสาวยาวเหลือเกิน เดินเร็วกว่านี้เลยนะครับพยายามให้เร็วนะครับ เพราะสาวจะรันต่อเลยนะครับถ้าตะล็อกแป๊กๆอยู่นี่ยุ่งเลย อ่านะครับอ่าเร็วเลยครับเร็วเลย ครับยังไงก็ฝากพี่น้องควานช้างทุกท่านนะครับช่วย ระมัดระวังนะครับเรื่องความปลอดภัยนะครับไม่ว่ากับเพื่อนร่วมงานนะครับหรือกับนักท่องเที่ยวต่างๆนะครับก็พยายามให้ระวังให้มากที่สุดนะครับช้างเชือกไหนที่รู้สึกว่าไม่ไหว ไม่ไหวแล้วจริงๆนะครับก็คือไม่รอดนะครับกลัวตกมันกลัววิ่งกลัวนู่นนี่นั่นนะครับแจ้งฝ่ายทะเบียนทันทีนะครับไม่ต้องอายนะครับไม่ต้องกลัวนะครับมันจำเป็นนะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็ไม่ว่าช้างหรือคนนะครับช่วงนี้ค่อนข้างที่จะ ปรับไม่ทัน นะครับอากาศตอนนี้เนาะนะครับฝากพี่น้องควานช้างด้วยนะครับอ่ะรันฉากต่อไปครับองค์ที่หนึ่ง นะครับเป็นฉากข้างเมืองนะครับสามสิบเชือกเตรียมตัวนะครับทางเศร้า
อุปกรณ์มีแล้วนะพี่ที่ลาก
มีแล้วใช่ไหม อาจจะเตรียมครับเห็นอุปกรณ์ให้ลากไหม
ไอ้อันบอกเคนหน่อยเอาเชือกใหญ่ไปให้หน่อย วิ่งหาเคนไปเอาเชือกใหญ่ไปให้ช้างลาก
เข้าไปแล้ว
เอาไปแล้วโอเค
เห็นไหมครับว่าเห็นเห็นเชือกไหม เห็นที่ลากไหม